จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Zax Team กับรายการ map ไหนจะได้อยู่ในเกมใน อี พี ที่สี่ แล้วนะครับผมมาเดินทางมาถึง อี พี ที่สี่ แล้วนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้พูดถึง map ที่น่าสนใจไปกันถึง สาม แผนที่แล้วนะ และคลิปนี้คือคลิปที่สี่ ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปที่เราจะมาคาดเดาว่าในเกมเนี้ยจะมี map ไหนให้ได้เล่นให้ได้จูกันบ้าง คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง อยากให้มีสถานที่แบบไหนในเกม มีไอเดียแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมหนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งสถานที่ในคลิปนี้จะเป็น map ไหน เตรียมตัวรอฟังให้ดีครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ map แผนที่โรงพยาบาลสยอง จังหวัดระยอง ด้วยพิษทางเศรษฐกิจเมื่อหลายปีก่อนทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ต้องปิดกิจการลงกลายเป็นโรงพยาบาลร้างในที่สุด และในเวลาต่อมาโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ยชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยมักพบเห็นไฟเปิดสว่างเต็มไปหมด บางคนก็เข้าไปเห็นเตียงคนไข้เข็นเองได้แบบวีลแชร์เงี้ยมันขยับเองได้ กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสยองขวัญที่ชาวบ้านเนี่ยต่างก็เล่าขานกันจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับผม ถ้าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมคงรู้แล้วแหละว่า map แผนที่ในวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยมันเป็น map สถานที่ไหนนะครับ แน่นอนครับมันคือ map โรงพยาบาลร้างนั่นเองครับผม สถานที่แห่งนี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมคิดว่าถ้ามี map ประมาณว่า map โรงพยาบาลในเกมได้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลแบบไทยๆในเกมได้เนี่ยน่าจะดีครับ และโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนเล่นเกมแนวหนึ่งสู้สี่มา อย่างเช่นเกมที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเกม identityV นะครับ ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นเกม identityV ที่ผมเล่นเนี่ย map ในเกม Iden น่ะมันจะมีสอง map ที่เป็น map โรงพยาบาลก็คือ map โรงพยาบาลบ้าและ map โรงพยาบาลพระหฤทัยครับผม แต่ว่าอันนั้นอะ reference น่าจะเป็นโรงพยาบาลของต่างประเทศที่ไม่ใช่ในไทยอะแต่ถ้าเกิดเกมเกมเนี้ยมันมีเหมือนกันอะมันมี map โรงพยาบาลเหมือนกันอะแต่ว่ามันเป็นโรงพยาบาลที่แบบสไตล์ไทยๆอ่ะ Thailand style อย่างเงี้ยบรรยากาศไทยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะ map โรงพยาบาลไทยบรรยากาศแบบมืดๆร้างๆหญ้าขึ้นเยอะๆหน่อยรกๆหน่อยเงี้ยใช่เลย ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมอ่ะคิดเหมือนกันหรือเปล่าว่าถ้าเกิดว่ามี map โรงพยาบาลให้จุกเนี่ยหรือถ้าเล่นเป็นฮันเนี่ยเรามาไล่ล่าวิ่งวนกันในโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดินเดินวนๆกันในโรงพยาบาลเนี้ยแล้วมี basement มีชั้นใต้ดินอ่ะเป็นห้องดับจิตอะไรเงี้ยโอ้โห หลอนครับหลอนแน่ๆมาขอวนกลับมาเรื่องโรงพยาบาลร้างจังหวัดระยองนะครับผมก็คือขึ้นชื่อคำว่าโรงพยาบาลแล้วเนี่ยมันจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่รวมคนเจ็บไข้ได้ป่วยจนไปถึงคนที่แบบมาจบชีวิตที่โรงพยาบาลก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปที่จะเป็นอย่างนั้นเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีคนมาเสียชีวิตตรงเนี้ย เป็นจำนวนมากและเหตุการณ์ที่ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งนี้ครับว่ากันว่าชาวบ้านคนในละแวกนั้นเนี่ยจะรู้กันดีว่าสถานที่ตรงเนี้ยเป็นยังไงหลอนขนาดไหนโรงพยาบาลแห่งเนี้ยหลังจากที่ปิดกิจการไปแล้ว สองถึงสาม ปีด้วยกันซึ่งตอนปิดเนี่ยก็ได้ทิ้งยาทิ้งทั้งเตียงคนไข้ทิ้งทิ้งทุกอย่างเลยเพราะว่ามันเป็นการปิดแบบกระทันหันเนื่องมาจากพิษเศรษฐกิจ ทำให้ไม่สามารถเปิดกิจการต่อไปได้อีกก็เลยเป็นเหตุทำให้แบบต้องปิดอย่างกระทันหันนะครับซึ่งบางวันเนี่ยก็มีคนพบเห็นว่า มีรถโรงพยาบาลน่ะวิ่งเข้าวิ่งออกมาในสถานที่แห่งเนี้ยเป็นประจำทั้งนั้นที่แบบโรงพยาบาลแห่งเนี้ยมันร้างและมันปิดไปแล้วซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านที่เห็นเนี่ยเขาตาฝาดหรือว่าเขาเห็นจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าเออเนี่ยเห็นรถโรงพยาบาลเนี่ยเข้าออกประจำเลยทั้งนั้นที่แบบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันปิดไปแล้วครับโรงพยาบาลปิดไปแล้วและรถโรงพยาบาลจะมาทำไมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แปลกมากๆและไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับผมและนอกจากนี้ครับคนในละแวกนั้นเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นมีคนเนี่ยเข็นเตียงคนไข้เดินไปเดินมาอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นประจำเลยและสำหรับคนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางผ่านผ่านหน้าโรงพยาบาลแห่งนี้และต้องเป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยนะก็จะได้ยิน เสียงคนไข้เนี่ยร้องโหยหวนดังลั่นขอความช่วยเหลือดังออกมาจากด้านในโรงพยาบาลครับทั้งทั้งที่แบบตึกแห่งเนี้ยมันไม่มีคนอยู่แล้วอะสำหรับบรรยากาศในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับลองนึกสภาพสถานที่สักที่หนึ่งลองนึกภาพโรงพยาบาลนะ และคิดตามผมนะ โรงพยาบาลแห่งนี้ปิดกิจการไปฝุ่นเยอะมากไม่มีคนดูแลแน่แน่นอนครับว่า มันต้องมีหญ้าขึ้นรกร้างเต็มไปหมด และพอมันขึ้นรกร้างขนาดเนี้ยทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางตอนกลางคืนครับผมผมบอกตรงนี้นะ ถึงเป็นตอนกลางวันผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน ใครกล้าคอมเมนต์บอกเลยครับและในปัจจุบันพื้นที่ของโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วก็สร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ มาแทนที่เดิมแล้วซึ่งโรงพยาบาลแห่งใหม่เนี่ยที่ถูกสร้างมาทับที่เดิมเนี่ย จะเจอกับเรื่องอะไรบ้างจะเจอเรื่องหลอนอะไรบ้างหรือจะไม่เจอเลยผมเองก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ครับผมและนี่แหละครับคือโรงพยาบาลร้างจังหวัดระยองครับผมแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงถ้าเกิดว่าในเกมจะมีแมปนี้ให้เราได้จู๊กันให้เหล่า Survivor ได้แบบไปซ่อนแอบไปหลบซ่อนกันให้ไปจู๊กันส่วน Hunter ก็ไล่ล่ากันวิ่งไล่ล่ากันใน map แห่งนี้หรืออยากจะเสนอสถานที่อื่นๆนอกเหนือจากนี้อยากให้มี map ไหนในเกมอยากเสนอไอเดียเพิ่มเติมคุณผู้ชมคิดเห็นแบบไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไม่แน่นะครับสถานที่ที่คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยอาจจะโดนใจทีมงานเอาไปทำเป็น map ให้วิ่งให้จุกให้ไล่ล่า กันในเกมครับผมสำหรับ map โรงพยาบาลร้าง คุณผู้ชมดูรูปประกอบไว้รอเลยครับว่าลองจินตนาการลองนึกภาพไว้เลยครับถ้าเกิดเอาตัวละครไปเดินใน map นี้ได้เนี่ยเราจะไปหลบกันตรงไหนเราจะไปจู๊กันยังไงเตรียมตัวหาที่จู๊กไว้ให้ดีแล้วเจอกันในเกมครับถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดทุกการแจ้งเตือนและสำหรับ อี พี ต่อๆไปอยากจะให้มี map ไหนในเกมลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้เลยว่าอยากให้มี map ไหนในเกมรู้จักสถานที่หลอนๆแบบไหนลองคอมเมนต์เสนอไอเดียกันได้เต็มที่แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แมนนี่แบ็กจาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์ โอ้ ก็ตายวนเวียนซ้ำๆนี่ละ HomeSweetHomeSurvive นี่ละ HomeSweetHomeSurvive
สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมนะโยม